ครับถึงช่วงเวลาของ Approved by Doctor Smith แล้วนะครับ ช่วงที่เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่ส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆกันนะครับ คุณผู้ชมครับ อย่างที่เคยได้ยินนะครับว่าอาหารบำรุงสมองเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ ห้า หมู่ แต่ในอาหารหลัก ห้า หมู่ก็มีไขมันอยู่ด้วยนะครับ เลยเกิดข้อสงสัยที่ว่า ไขมันมีส่วนช่วยในการบำรุงสมองจริงหรือไม่สำหรับความเชื่อนี้ จริงครับ Approve การกินไขมันช่วยให้สมองดีได้ครับ หลายคนอาจไม่รู้ว่าสมองของเราประกอบด้วยไขมันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถมองข้ามไขมันไปได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าสมองของเราไม่มีไขมันเลย เราจะคิดอ่านได้ไม่ชัดเจน ทำให้เรามีอารมณ์แปรปรวน เพราะเหตุนี้นะครับ เราจึงจำเป็นต้องมีไขมันที่ดี เพื่อไปทดแทนส่วนที่สึกหรอ แล้วไขมันที่ดีนั้นอยู่ที่ไหน ก็อยู่ในอาหารจำพวกน้ำมันปลา สารสกัดใบแปะก๊วย หรือว่าจะเป็นนมถั่วเหลือง ซึ่งถ้าเราได้รับอาหารดีๆเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น สมองปลอดโปร่ง ช่วยทำให้มีความจำที่ดี และอารมณ์ที่สมดุลได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมหาไขมันที่ดีมารับประทานกันด้วยนะครับ และอย่าลืมอาหารเสริมที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง และสร้างเสริมสารสื่อประสาท เพื่อเตรียมพร้อมร่างกายและจิตใจ ให้พร้อมในการทำงานในวันต่อไปด้วยนะครับ ครับกลับเข้าสู่รายการ Doctor Smith ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ในช่วงออนไลน์คลินิกครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ครับจอยครับ ผมเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
ระหว่างที่เราถ่ายทำกันนี่แหละครับ ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ
อ๋อค่ะ
ทั้งทาง Twitter นะครับที่ แอท doctorsmithtv
ค่ะ
และก็ทาง Facebook ด้วยนะครับ ที่ ดับเบิลยู
อ๋อ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ด็อกเตอร์สมิธทีวี ครับ
ค่ะ
หนูจะมีวิธีสังเกตยังไงว่าผู้ชายคนไหนมีแนวโน้มเป็นคนชอบความรุนแรงเออดีไหมอันนี้
โอ๊ยจริง
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
เคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหมครับ
ไม่ มี ๆ แต่ว่าเคยได้ยินจากเพื่อนมาเหมือนจะเริ่มจากมี
เพื่อนหรืออะไรเคยปรึกษาไหมเอออืม
มีเสียงดังก่อน เริ่มปาข้าวของ
โอ้
เออ แล้วมันก็จะเริ่มแบบ
ครับ มาถึงตัวแล้ว
มาถึงตัวเรา
จริงๆก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แต่โดยหลักการแพทย์แล้วเนี่ย
อืม
เท่าที่พี่จำได้นะ ก็เขาบอกว่าการที่เสียงดัง
อืม
หรือว่าพูดจาหยาบคาย
ค่ะ
หรือว่าเหมือนใช้วาจาที่ทำร้ายจิตใจผู้หญิงเนี่ย
อ๋อ
แบบนี้ก็ถือว่าเริ่มเป็นความรุนแรงแล้ว แต่รายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวถามที่ท่านอาจารย์กันดีกว่านะครับ ท่านอาจารย์ครับ เรามีวิธีการสังเกตยังไงครับสำหรับสาวๆว่าแฟนตัวเองเนี่ยมีแนวโน้มเป็นคนรุนแรงหรือเปล่า
ค่ะ ก่อนอื่นคงต้องพูดก่อนว่าความรุนแรงจริงๆมันก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มก็คือความรุนแรงทางร่างกายนะคะ ทางวาจาแล้วก็ทางอารมณ์นะคะ ทีนี้เราจะสังเกตยังไง อันที่หนึ่งเราคงจะต้องสังเกตดูว่า ปฏิสัมพันธ์ของแฟนเราเนี่ยที่มีกับคนรอบข้างของเขาเป็นยังไง วิธีการที่เขาปฏิบัติกับคนรอบข้างเป็นอย่างไร แล้วก็วิธีการที่เขาปฏิบัติกับเราเป็นอย่างไรนะคะ มีการให้เกียรติ มีการรับฟัง มีการยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นๆไหม แต่สิ่งสำคัญอื่นๆอีกสามอย่างที่ยังไงเราจะต้องสังเกตแน่ๆอันที่หนึ่งทักษะการแก้ไขปัญหาของแฟนเราเวลาเขาเผชิญปัญหาเนี่ยวิธีการหรือว่ารูปแบบที่เขาใช้ในการแก้ไขปัญหาเขาใช้วิธีการที่รุนแรงหรือเปล่านะคะอีกอันนึงคือเรื่องของการจัดการอารมณ์นะคะเมื่อเขามีอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่อาจจะเป็นหงุดหงิดเสียใจเนี่ยเขาแสดงออกยังไงเช่นเดินเดินไปเขาหงุดหงิดเขาเตะ สุนัขหรือเปล่านะคะเราพบว่าถ้าคนที่ทำร้ายสัตว์เนี่ยมีแนวโน้มเลยว่าเขาอาจจะแสดงออกได้รุนแรงเมื่อเขาเกิดอารมณ์ทางลบนะคะอีกอันนึงก็คือทักษะทางสังคมวิธีการที่เขามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยเราดูแล้วเขาให้เกียรติคนอื่นไหมเขาพูดถึงคนอื่นในทางที่ดีหรือเปล่านะคะตรงนี้จะเป็นตัวที่เป็นไกด์ให้เรามั่นใจได้ว่าคนที่เราเลือกมาแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้เราเสียใจภายหลังค่ะ
นี่ไงเห็นไหมครับว่าต้องสังเกตแต่เนิ่นๆเนาะ
เลิกเลยนะคะ <laughs> เอาเหรอ <laughs>
โอ๊ยใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนนะครับยังไงก็ค่อยๆสังเกตกันไปปรับกันไปบางคนคุยกันได้ปรับกันได้ก็อาจจะไม่ได้ลุกลามขึ้นไป
ค่ะ ๆอืม อืม บางคนอาจจะ ย ไม่รู้ตัว อะไรอย่างเงี้ยต
บางทีผู้ชายก็ไม่รู้ตัวนะโยว่า
อาต้องต้องบอกบ้าง อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมโอ้โฮวันนี้เป็นไงบ้างครับจอยครับได้ฟังข้อมูลเยอะแยะเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงต่อผู้หญิงแล้วก็เด็ก
จริง ๆ อย่างที่บอกพี่โอ๊คไปตั้งแต่ตอนต้น ๆ นะคะว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยอะ ทำไมเราฟังแล้วรู้สึกหดหู่อะ
ครับ
แค่ทำร้าย อย่างที่พี่โอ๊คว่า แค่พูดทำร้ายจิตใจกันก็มากเกินพอแล้ว
อืม
นี่มาทำร้ายร่างกายกันอีก ไปกันใหญ่เลยนะคะอืม
ถูกต้องเลยครับแหมและแน่นอนนะครับผู้สังเกตการณ์อย่างเรานะครับเพื่อนๆเพื่อนบ้านนะครับอย่าคิดว่าเป็นเรื่องของสามีภรรยานะครับเรื่องเหล่านี้สามารถแก้ไขได้บางครั้งอาจจะช่วยชีวิตคนไว้ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ ถูกค่ะ
จอยครับมีอะไรที่ให้คุณผู้ชมติดตามบ้างครับในช่วงนี้สำหรับผลงานครับ
ก็เป็นดีเจนะคะอยู่ที่
ครับ
เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits นะคะ หกโมงเช้าถึง
ครับ
สิบโมงเช้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะ ก็สามารถฟังกันได้กับโชว์เช้าเชียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีละคร ก็เดี๋ยวติดตามได้เร็วๆนี้ ก็ภายในปีนี้น่าจะได้ชมกัน
ครับ และขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำของเราในวันนี้ครับค่ายมวย อาร์ เอส เอ็ม Academy นะครับและร้าน มิสเตอร์ Jones Orphanage ครับอย่าลืมนะครับติดตามสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพผ่านไลฟ์สไตล์สบายๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับ
ค่ะ
ทุกวันจันทร์เวลาเกือบๆห้าโมงเย็นทางช่องห้าอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Doctor Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ